สวัสดีครับ วันนี้ก็มีเกมมาแนะนำอีกแล้วนะครับ ชื่อ Nomad Survival นะครับ เกมนี้ผมซื้อมาจาก Steam นะ ราคาเท่ากับตัว Vampire Survivor เลยนะครับ แนวเดียวกันด้วย เดี๋ยวผมให้ดูก่อน Nomad Survival นะครับ ก็ feel ประมาณ Vampire Survivor เลยครับ แต่ว่าเกมนี้อ่ะเกมเพิ่งออกมาเมื่อวันที่ 29 เมษายนนะครับ ก็ยังไม่ถึงเดือนเลยนะครับ ออกมาได้ประมาณครึ่งเดือนละ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูดีกว่า มาแล้ว Start Game ปุ๊บ ตอนนี้มีตัวละครอยู่ 3 ตัวให้เราเลือกนะครับ จาก 1 2 3 4 5 6 7 ตัวเนาะ Explosion Radius ขอดูความสามารถก่อนนะครับ ไอตัวนี้เป็นท่าฟันนะ Angel Slash Attack Front Value Facial นี่น่าจะคล้ายๆตัว อะไรนะ แส้ใน Vampire Survivor นะนี่ Smite Conjure Projectile with Enhanced Knockback Power อันนี้ผมเดาว่าน่าจะคล้ายๆนี่นะ คัมภีร์ไบเบิลเดี๋ยวผมลองเล่นตัวนี้ดีกว่า เอ๊ะในตัวเดียวนี่มีแยกมาอีกเยอะเลยนะ ไม่แน่ใจเดี๋ยวลองดู Double EXP เดี๋ยวเราลองเล่นแบบธรรมดาก่อนนะครับ ครับ แล้วเท่าที่ผมลองเล่นมานะครับ skill ของเกมนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ประเภทนะครับ ก็คือ Active Skill เป็น skill ที่มันจะมีรูปร่างให้เราเห็นนะครับ อย่างเช่นเนี่ย เห็นไหมในหน้าจอมันจะมีแบบปล่อยกระจายรอบตัว มีน้ำแข็งเป็นเส้นๆนะครับ อะไรอย่างเงี้ย อันนี้เราเรียก Active Skill นะครับ ส่วน Passive Skill ก็คือเป็น skill ติดตัวนะครับ คล้ายๆกับของ Accessory ของใน Vampire Survivor นะครับ แต่ว่าไอตัว skill ของเกมเนี้ยค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับ สังเกตดูจากช่อง skill ด้านล่างก็คือ 1 ตาเนี่ยเราสามารถเล่นได้แบบหลาย skill มากๆนะครับ อันนี้อยู่ที่ดวงของเรานะครับ ว่าเราจะแบบเล่นหรือว่าอัปเกรด skill ได้มากขนาดไหน แต่ว่า skill ค่อนข้างจะหลากหลายมากนะครับเกม แล้วจุดเด่นของเกมนี้อีกอย่างนะครับ ผมรู้สึกว่าบอสของเกมเนี้ยคือแบบแม่งเจ๋งดีคือ มันไม่ใช่ว่าแบบเป็นบอสเลือดเยอะแล้วก็ออกมาวิ่งไล่เราแบบโง่ๆเฉยๆครับ คือบอสเกมนี้แม่งสู้เราได้เว้ย คือแบบเนี่ยอย่างตัวเนี้ยเห็นป่ะไอ้เหี้ยแม่งยิงแบบ ยิงอะไรใส่เราไม่รู้อะครับ นี่คือแบบว่า what คือแบบเฮ้ยมันสู้เราได้ด้วยอะไรอย่างนี้ แล้วเกมนี้เนี่ยหลังจากเราฆ่าบอสได้ครับ เราจะไม่ได้ได้แบบ พวกอัปเกรดอาวุธอะไรอย่าง เกม Vampire Survivor นะครับ แต่เกมนี้เราจะได้เหมือนเป็น feel คล้ายๆแบบเป็น Passive Skill ของ ท่าอะไรไม่รู้คือแบบมันจะ random มาให้เนาะคือเราไม่จำเป็นจะต้องมีท่านั้นอยู่ในตัวก็ได้ แต่เราก็สามารถแบบว่าได้ Passive Skill ของอันนั้นมาอะไรเงี้ย คือมันก็จะสุ่มเป็นตัว Passive Skill อะครับ ที่ไม่ใช่ Passive Skill แบบทั่วไปนะ แบบเหมือนสุ่ม status มาแบบให้แบบมั่วๆอะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็ ดูเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแบบคาดเดาไม่ได้เนาะ อย่างเราเล่น Vampire Survivor อย่างเงี้ย คือบางที โอเค กล่องตกลงมาปุ๊บ โอเค เรารู้ว่าเออเราเก็บอันนี้ เออโอเค level up เลยอย่างงี้ใช่ปะแต่นี่คือแบบมันสุ่ม status ออกมา เกมนี้มันจะสุ่มแบบ status ออกมา โดยที่เราไม่รู้ว่า เออ มันทำอะไรได้วะอะไรอย่างเงี้ย เออ ซึ่งมันก็แปลกดีนะครับ ส่วน map ในเกมนี้นะครับ ตอนนี้ที่เท่าที่เล่นนะครับ ก็มีอยู่1 map นะครับ แล้วก็ ไม่ได้เดินแบบไม่มีที่สิ้นสุดแบบตัว Vampire Survivor ด้วยนะครับ ตัว map ก็บางทีก็จะสุ่มกล่องออกมาให้นะครับ หรือว่าบางทีก็จะแบบว่า มืดอยู่ดีก็มืดขึ้นมานะครับ บางทีก็จะมีแบบเหมือนเป็น wave ศัตรูแบบ โผล่มาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถือว่าค่อนข้างทำได้ค่อนข้างสนุกนะครับสำหรับตัวผมผมเล่นเพิ่งเล่นไปประมาณตาหนึ่งสองตาอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็รู้สึกว่ามันก็เพลินๆดีนะครับ ก็สำหรับคนที่เล่น Vampire Survivor แบบเบื่อแล้วตันแล้วอะไรเงี้ย ผมว่าเกมเนี้ยก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับ ที่น่าจะหากันมาเล่นนะครับ ตอนนี้ก็ราคา 63 บาทใน Steam เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิวเกมในวันนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ น่าที่จะหามาเล่นกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาก็ค่อนข้างถูกมาก แล้วก็เนี่ยหลังจากผมเล่นจบมาตาหนึ่งครับ ก็สามารถปลดล็อกคลาสนะครับ ได้อีกคลาสหนึ่งก็คือ เราก็จะสามารถเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือในหนึ่งตัวละครอ่ะมันจะมีคลาสแยกอีกทีนะครับ เป็นก็อาวุธอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ลองมาหากันเล่นดูนะครับสำหรับคลิปวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ไปละครับ บ๊ายบาย